คลิปวันนี้ครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว OnePlus Nord 2 มือถือที่รองรับ 5G ฟีเจอร์เรือธงในราคาไม่ถึง 20,000 บาท ส่วนรายละเอียดการรีวิวมือถือเครื่องนี้จะมีอะไรบ้างเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m o l y Up Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าคลิปวันนี้เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็เราก็ต้องมาบอกค่าตัวนะครับค่าสินสอดของน้องกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าตัว OnePlus Nord 2 นะครับในปัจจุบันที่ไทยเราเนี่ยก็มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีทั้งหมด 2 ความจุด้วยกัน ความจุเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB ครับ ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 17,990 บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RAM 12 GB ครับ ROM 256 ราคาจะอยู่ที่ 18,990 บาทนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นราคาค่าสินสอดหรือว่าค่าตัวของเจ้าตัว OnePlus Nord 2 นะ 5G นั่นเองนะครับโอเค รู้ราคากันไปแล้วนะครับ ส่วนสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานขึ้นไว้ตรงนี้นะครับคร่าวๆเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเข้ารีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิป unbox เนาะโอเค ภายในกล่องนะครับ พอเราได้ตัวกล่องออกมาเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ เราก็เจอกับพระเอกของเรื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวเครื่องวางไว้ก่อนเนาะหลังจากนั้นครับเราก็เจอกับฐานรองเครื่องนะครับพอเปิดออกมาอีกเนี่ยก็จะเป็นกล่องนะครับที่คล้ายๆกับซองจดหมาย เปิดออกมาด้านในครับก็เจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะฮารุฮารามากๆ ด้านในเนี่ยก็จะมีการ์ดนะครับเกี่ยวกับการขอบคุณของ OnePlus ต่างๆ แล้วก็คู่มือการรับประกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แถมมาก็คือเคสนะครับซึ่งเคสเนี่ยก็จะเป็นเคสแบบซิลิโคนนะครับเป็นแบบยางเนาะไม่ใช่เคสแบบไก่กาอาราเล่นะส่วนตัวผมชอบเคสแบบนี้มากเลยนะครับภายในกล่องสีดำเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ข้างนอกกล่องก็จะมีเคสนั่นเองนะครับโอเค พอมาถึงด้านในเนี่ยเราก็จะเจอกับสายชาร์จนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์ fast charge นะครับซึ่งจะเป็น 65 วัตต์นั่นเองก็ถือว่าจัดเต็มในระดับหนึ่งเลยนะฮะภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่พระเอกของเรากันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่อง OnePlus Nord 2 นะครับในด้านการดีไซน์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าแทบจะคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Nord CE อยู่ประมาณนึงนะครับโดยฝาหลังเนี่ยก็จะมีนะครับสัญลักษณ์ OnePlus นะครับตรงกลางตัวเครื่องเลย แล้วก็สีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Blue Haze นะครับออกเสียงไม่ถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับจริงๆมี 2 สีนะครับจะมีสี Blue Haze นะครับซึ่งก็จะเป็นสีนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสี Grey Sierra นะครับก็จะเป็นสีดำๆเทาๆเนาะก็สวยงามนะครับไม่เหมือนใครบล็อกหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมานะครับนูนนิดหน่อยเนาะพลิกมาดูครับด้านล่างตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อครับก็จะเป็น USB Type C นะครับมีรูไมค์แล้วก็จะเป็นถาดใส่ซิมตรงนี้นะครับซึ่งถาดใส่ซิมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นลำโพงเนาะด้านขวามือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะปุ่มเปิดปิด แล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ยแอบเหมือนกับฝั่งของ Apple เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันจะมี ปุ่มที่เอาไว้เลื่อนนะครับมีทั้งหมด3 step ก็คือปิดแจ้งเตือนนะครับเลื่อนด้านบนสุดนะครับแล้วก็โหมดสั่นตรงกลางแล้วก็เปิดแจ้งเตือนปกตินะครับเป็น3ล็อกด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีรูไมค์อีกรูหนึ่งนะครับเป็นรูตัดเสียงแล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเจอกับปุ่มนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับการดีไซน์หน้าจอก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่มุมบนซ้ายนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการดีไซน์คร่าวๆส่วนตัวผมมองว่าสวยนะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆถือไปที่ไหนนะครับใครๆก็รู้ว่านี่แหละ OnePlus นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสเปคแล้วก็การดีไซน์ภายในกันดีกว่านะครับหน้าจอตัวนี้นะครับจะให้ขนาดมาอยู่ที่ 6.43 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Fluid AMOLED นะครับค่า refresh rate หน้าจออยู่ที่ 90 Hz เนาะแล้วครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 6 ในด้านของหน้าจอนะครับจากที่ผมไปใช้งานมานะผมยอมรับเลยว่าหน้าจอเนี่ยถือว่าสวยนะครับแล้วก็ในด้านของความสว่างเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าความสว่างของเขาเนี่ยก็เปิดได้สู้กับแดดเมืองไทยได้สบายๆเลยนะครับแต่อีกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยคือเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่สามารถปรับค่า refresh rate หน้าจอได้นั่นเองก็คือมันจะเปิดให้เราเป็น auto นะครับก็คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยก็จะเปิดสุดเป็น 90 Hz หรือว่าแอปไหนนะครับที่รองรับเนี่ยก็จะสามารถเปิดสุดได้ที่ 90 Hz แต่ว่าบางแอปพลิเคชันนะครับมันไม่รองรับก็จะเป็นการใช้งานที่ 60 Hz เนาะอันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าอยากจะใช้งานแบบว่า 90 Hz เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะรู้สึกขัดตาบ้างนะครับอย่างผมนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าได้มือถือที่เป็นจอ 90 Hz แล้วไม่สามารถใช้ 90 Hz ได้ตลอดเวลาก็รู้สึกแบบยังไงยังไงอยู่นะครับแต่มันก็มีข้อดีนะครับข้อดีของเขาก็คือจะสามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้นั่นเองนะครับในด้านของหน้าจอก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะตินิดนึงส่วนในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 1200 5G นั่นเองซึ่ง CPU ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปของค่าย MediaTek นะครับถามว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยระดับไหนผมต้องบอกงี้ว่า CPU ตัวท็อปนะครับไอ้หลายๆคนอาจจะจำว่าเฮ้ยเจ้าตัว MediaTek เนี่ยมันจะไปสู้พวก Snapdragon จะไปสู้พวก Apple อะไรอย่างนี้ได้ที่ไหนผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สู้ได้นะครับไหลลื่นสบายๆการทำงานทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรับสายเล่นไลน์อะไรเนี่ยสบายมากนะครับโซเชียลมีเดียเล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter เล่น TikTok ถ่ายได้ทั้งวันนะครับบอกได้เลยว่าลื่นๆสบายๆแล้วก็ในด้านของการ touch ครับด้วยความที่มันเป็น 90 Hz เนาะมันสบายๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ feeling การ touch เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น OnePlus นะครับเป็น inter brand อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน touch แล้วติดมือแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะใช้แบรนด์นี้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะความรู้สึกจริงๆเลยนะครับส่วนในด้านของมัลติมีเดียนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถดู Netflix ได้เต็มความละเอียดที่ L1 นะครับซึ่งถ้าราคานี้ดูไม่ได้ L1 ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ Netflix YouTube นะครับ Disney Plus Hotstar อะไรดูได้หมดตามปกติเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆก็คือเครื่องนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะเป็นเครื่องรีวิวหรือเปล่านะคือผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับคือไม่ใช่แป้นพิมพ์เปลี่ยนภาษาไทยไม่ได้นะคือตัวเครื่องนะครับตัว system ของมันเนี่ยเปลี่ยนภาษาไทยไม่ได้คือภาษาอื่นมันมีให้เพิ่มหมดเลยนะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันเพิ่มไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยแป้นพิมพ์ภาษาไทยมีนะครับแล้วก็ Google Assistant เนี่ยตัวนี้นะครับรองรับเสียงเป็นภาษาไทยตามปกติเลยนะครับแต่ว่าเครื่องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับอาจจะต้องมีการอัปเดตนิดหน่อยนะครับอาจจะรอนิดนึงในด้านของเรื่องเสียงครับตัวนี้ก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดเลยนะครับแล้วก็เบสเนี่ยมีความกลิ่นอายให้รู้สึกเหมือนว่ามีเสียงเบสหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใน rate ราคานี้เนาะส่วนในด้านของการเล่นเกมนะครับเกมที่ผมไปเล่นมาเนี่ยก็เป็นเกมมาตรฐานสากลทั่วไปนะครับอย่างเกมสามัญประจำบ้านครับอย่าง ROV ตัวนี้ผมก็เปิด frame rate สุดเลยนะครับหมอกเมฆอะไรผมก็ปรับตาม insert นะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ จากการเล่นเนี่ยผมก็เล่นไปด้วยนะครับอัดหน้าจอไปด้วยโดยการอัดหน้าจอของเขาเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าสามารถอัดเต็มความละเอียดได้ที่ 4K เลยนะซึ่งไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแต่ผมก็อัดเท่าที่มันจะทำได้นะครับแล้วก็อัดมาเป็น 60 Hz นะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดจริงนะครับคือการเข้า fight ต่างๆนะครับการออกการอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเล่นได้สบายๆนะครับคุณจะเอาไปไต่ rank คอนประมาณ 50 ดาวเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่มีอารมณ์เสียเว้นจากอินเทอร์เน็ตของคุณจะ ping นะครับบอกได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับในด้านของการหน่วงการกระตุกอะไรอย่างงี้นะครับเล่นได้สบายๆสำหรับ ROV เนาะเกมถัดมาครับที่ผมไปลองเล่นมาก็จะเป็นเกม Call of Duty นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดความละเอียดนะครับหรือว่า Quality เนี่ยได้สูงสุดที่ Max เลยนะครับแต่ว่าจะได้ frame rate ที่สูงสุดได้แค่สูงเฉยๆนะครับจะไม่ Max ดังนั้นผมก็เลยเลือกเปลี่ยน Quality เนี่ยเป็น High นะครับแล้วก็เปลี่ยน frame rate เนี่ยเป็น Max นะครับผมรู้สึกว่ายิ่ง frame rate สูงเนี่ยจะลื่นกว่าเนาะแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้สบายนะครับยิงหัวแตกนะครับได้แชมป์ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่เป็นสายแบบแนว FPS เนี่ยตัวนี้ไม่ขัดใจเลยครับอีกอย่างหนึ่งคือมันถือเบาสบายมากเลยครับถือมือเดียวได้เกมถัดมานะครับก็จะเป็นเกม PUBG Mobile ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้ที่ HDR เนาะ frame rate ก็ปรับได้สุดเลยนะครับ กระโดดร่มนะครับมุมมองต่างๆเนี่ยเล่นได้สบายๆเก็บปืนไม่มีปัญหานะครับไม่มี ping ไม่มีอะไรจังหวะเข้าบวกหรือว่าจังหวะโดดร่มเนี่ยไม่มีปัญหาครับเล่นได้ก็มือถือระดับนี้นะครับ CPU ตัวท็อประดับนี้เนาะอีกเกมนึงนะครับที่น่าจะเป็นเกมปราบเซียนนั่นก็คือ Cookie Run Kingdom ด้วยความเป็น Majesty นะครับตัวนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าเล่น Cookie Run Kingdom เนี่ยผมสุ่มได้ตัวดีๆเยอะมากนะครับคือด้วยความที่แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าพอใช้มือถือเครื่องนี้เล่นเนี่ยสุ่มคุกกี้ได้แบบโอ้โหตัว epic ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้อวยนะแต่มันได้จริงๆแล้วก็อีกเกมนึงนะครับนั่นก็คือเกม Genshin Impact นะครับตัวนี้ผมก็ไปลองเล่นมาแต่รู้สึกว่า Genshin Impact เนี่ยจะส่งผลกับมือถือเครื่องนี้นิดๆหน่อยๆนะครับนั่นก็คือในด้านของอุณหภูมิความร้อนตัวเครื่องหลังจากที่ไปลองเล่น Genshin Impact มานะครับรู้สึกว่ามันจะอุ่นๆขึ้นมานิดนึงคือมือเราสัมผัสได้เลยถึงแม้ว่าผมจะใส่เคสนะครับแต่มันก็รู้สึกได้นะครับว่าเอ้ยมันอุ่นนะมันทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับเนื่องจากว่าที่มันทำงานหนักเพราะว่าผมอัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ ใช้ skill นะครับเอฟเฟกต่างๆเนี่ยโอ้โหไม่มีปัญหาเลยนะครับในด้านของการเล่นเกมเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะครับโอเคสำหรับการใช้งานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Wi-Fi ครับตัวนี้จะรองรับเป็น Wi-Fi เวอร์ชัน6นะครับการเชื่อมต่ออะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับไม่หลุดไม่อะไรเลยนะแล้วก็ Bluetooth ครับตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน5.2 ใช้ได้ตามปกตินะครับแอปธนาคาร GPS อะไรต่างๆนะครับใช้ได้ตามปกติเลยนะนอกจากว่าเป็น ROM ไทยนะครับส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจออะไรแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายมากนะครับตัวนี้เล่นได้ชิวๆนะครับแล้วก็มาดูกันในด้านของเรื่องกล้องนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชูจุดเด่นมาพอสมควรเลยผมนะครับจะขออนุญาตไม่เรียงตามเลนส์เนาะแต่ผมจะเรียงตามโหมดที่มันให้มาแล้วกันพูดเรื่องกล้องนิดนึงนะครับโดยตัวนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด3ตัวครับตัว main หลักอยู่ที่50ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ ultra wide 8ล้านแล้วก็เลนส์ monochrome อีก2ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่32ล้านพิกเซลด้วยกันเรามาเริ่มไล่กันทีละโหมดเลยนะครับโดยการถ่ายภาพของเขานะครับก็จะมีตั้งแต่โหมดปกตินะครับโดยโหมดปกติของเขาเนี่ยก็สามารถปรับได้ในตัวก็จะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับสามารถใช้งานในโหมดนี้ได้เนาะแล้วก็จะมีการซูมนะครับแบบไม่เสียความละเอียดที่2เท่าแล้วก็5เท่านั่นเองและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นโหมด Portrait นะครับแล้วก็มีโหมด Night นะครับหรือว่าโหมดกลางคืนนั่นเองแล้วก็โหมดวิดีโอต่างๆนะครับมีมาให้ครบเลยแล้วก็ในโหมดปกติเนี่ยก็จะมีโหมด Beauty ซ้อนอยู่นั่นเองนะครับจากภาพที่ผมไปถ่ายมานะครับผมรู้สึกว่าด้วยความที่เป็น OnePlus นะครับแบรนด์เขามันค่อนข้างที่จะทำภาพถ่ายออกมาเนี่ยไม่เหมือนกับมือถือ Android ทั่วไปคือมันกึ่ง iOS กับ Android มันไม่ได้ไปในทางของ Android จ๋าหรือไม่ได้ทางของ iOS จ๋าคือมันมีความอมเหลืองนะครับได้ความอมเหลืองของ iOS แล้วก็ได้ความอมชมพูของ Android แล้วก็ในด้านของความสว่างเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเหมือนจะเป็นลูกผสมนะครับของ iOS กับ Android อันนี้ผมรู้สึกเองนะครับคือในด้านของการถ่ายภาพของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ภาพที่ถ่ายออกมาครับผมรู้สึกว่าโหมดปกติเนี่ยก็สวยแล้วนะครับการเบลอหน้าชัดหลังละลายเนี่ยโหมดปกติก็สามารถทำได้เหมือนกันเพียงแค่คุณแตะโฟกัสมันก็ทำได้ดีแล้วนะครับถ่ายภาพคนถ่ายภาพในที่โล่งแจ้งหรือว่าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยผมมองว่าโหมดปกติก็สามารถถ่ายได้เช่นเดียวกันแล้วก็ในด้านของความละเอียดความคมชัดเนี่ยแน่นอนครับ50ล้านพิกเซลสบายๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็เลนส์ปกติของเขานะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะด้วยความที่เป็นเลนส์วายด้วยแหละแล้วก็เหมือนว่ากว้างจากแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับส่วนเลนส์ ultra wide เนี่ยก็แน่นอนครับกว้างกว่าเลนส์วายอยู่ประมาณนึงแต่ว่ามันก็จะ drop ไปในด้านของความสว่างลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนเลนส์ portrait ครับตัวนี้ก็ตัดขอบได้สมราคาครับค่อนข้างที่จะเนียนกริบในระดับหนึ่งนะครับตัดขอบได้ดีนะครับในด้านของโหมด portrait เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายเลนส์ซูมครับตรงนี้ก็เก็บความละเอียดได้ไม่ตกหล่นเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าใช้แค่เลนส์ปกติก็โอเคแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่กล้องหลังเขามีมาให้ก็คือโหมดกลางคืนนะครับหรือว่า night mode นะครับคือถ้าถ่ายในที่ที่แสงน้อยเนี่ยอาจจะไม่เห็นความแตกต่างมากนะครับระหว่างภาพถ่ายปกติกับภาพถ่าย night mode แต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายในที่ที่แบบมืดจริงๆนะครับเราจะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมัน boost แสงขึ้นมาในระดับไหนนะครับแล้วก็อาจจะเสียหายไปในด้านของความคมชัดเพราะว่าเลนส์ปกติเนี่ยอาจจะมีความคมชัดมากกว่านะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า night mode มันเอาไว้ถ่ายภาพกลางคืนมันก็ต้องสว่างอยู่แล้วนะครับก็พอรับได้เนาะสำหรับกล้องหลังก็น่าจะมีประมาณนี้ครับที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบเลนส์ปกตินะครับหรือว่าโหมดปกติที่สุดแล้วนะครับแล้วก็สามารถปรับ beauty ได้นะครับตามอารมณ์ของเราเลยนะฮะส่วนกล้องหน้านะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่า ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเซลฟี่มากมายขนาดนั้นนะครับก็ใช้งานประมาณนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สวยมันก็คมแล้วก็ skin tone เนี่ยไม่เหมือนใครก็รู้สึกว่าสาวๆน่าจะชอบนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยมันไม่ได้ด้อยด้วยนะฮะพูดถึงงานวิดีโอกันดีกว่านะครับในด้านของการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็ไปลองถ่ายวิดีโอมาเนาะท่ามกลางสายฝนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังแต่ว่ามือถือรุ่นนี้ครับค่อนข้างที่จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยไม่มีกันสั่นมาให้แต่จะเป็นการกันสั่นกล้องหน้าแทนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับผมเหมือนกันซึ่งน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog อะไรแบบนี้นะครับถือมือถือมือเดียวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะเพราะว่ากล้องหน้าเขามีกันสั่นมาให้แต่กล้องหลังไม่มีกันสั่นนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอโหมดอื่นมีมาให้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็น bokeh นะครับมี AI แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเนาะส่วนตัวผมรู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงเนื่องจากว่า1แหละจุดโฟกัสของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีแล้วก็ skin tone ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับการถ่าย MV มันเหมือนกับกล้องราคาแบบแพงๆอยู่เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าใช้ได้เลยนะครับในด้านของการถ่ายวิดีโอชอบมากกล้องหลังนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะต้องมีการปรับแก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพเนี่ยสู้กับกล้องหลังได้แต่ถ้าเกิดว่าถามกันในด้านของความนิ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าการสั่นของเขาเนี่ยก็เหมือน AI เข้ามาช่วยเล็กน้อยๆนะครับแล้วก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ใช่การสั่นแบบ OIS เหมือนกับมือถือราคาแพงๆอะไรแบบนั้นนะครับส่วนตัวผมมองว่าใน rate ราคานี้เนี่ยได้กล้องระดับนี้ CPU ระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่ได้ติอะไรมากแต่ก็จะติอยู่ในด้านของแปลกใจที่กล้องหลังไม่มีการสั่นมาให้เท่านั้นเองนะครับโอเคสำหรับในด้านของเรื่องกล้องก็น่าจะมีประมาณนี้ครับส่วนในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ให้ความจุแบตมาที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์ขึ้นชื่อว่า OnePlus นะครับตัวนี้เนี่ยก็ถามว่าแบตเตอรี่อึดไหมส่วนตัวผมลองใช้มานะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับดูหนังดูซีรีส์แล้วก็ใช้งานทั่วๆไปนะครับ1วันเนี่ยแบตเตอรี่ถ้าเราไม่ได้แบบว่าถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอหนักๆนะครับมันจะลดอยู่ประมาณ 50-60% ซึ่งส่วนตัวผมถือว่าเป็นแบตที่ standard กลางๆนะครับไม่ได้อึดมากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ากลางค่อนข้างไปทางอึดประมาณนี้ดีกว่านะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้งานครบทั้งวันแน่นอนถ้าเกิดว่าใครจะกังวลว่าเฮ้ยเราจะต้องพก power bank หรือเปล่าผมบอกได้เลยว่าคุณพกสายชาร์จดีกว่าครับเพราะว่าสายชาร์จของเขานะครับชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับคือ65 วัตต์ของเขามันใช้งานได้จริงนะครับไม่กี่นาทีก็เต็มแล้วซึ่งเขาเคลมมาว่าจาก 1% นะครับถึง 100% ใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นซึ่งผมก็ไม่ได้ลอง test มานะครับเพราะส่วนตัวนิสัยส่วนตัวของผมเนี่ยไม่ชอบปล่อยมือถือให้มันลดถึงขนาดนั้นส่วนตัวผมแค่ 50% 40% ผมก็ชาร์จแล้วนะแล้วก็ใช้ไม่ถึง10 นาทีผมก็ถอดแล้วเพราะว่ามันเร็วจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับเนาะโดยรวมนะครับผมรู้สึกว่ามือถือเครื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับดูซีรีส์หรือว่าใช้งานทั่วๆไปต่างๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับครอบคลุมเลยหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมบ้างบางเวลาซึ่ง CPU ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าพวก Snapdragon Series 7 อะไรแบบนั้นเลยด้วยความที่เป็น MediaTek ตัวท็อปนะครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสูสีกับพวก Snapdragon Series 8 ได้สบายๆเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าผมชอบนะฮะ skin tone ของเขามันไม่เหมือนใครแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ในด้านของการถ่ายวิดีโอกล้องหลังเนี่ยด้วยความที่ skin tone ของเขาไม่เหมือนใครนะครับ mood ต่างๆที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีด้วยนะครับอีกอย่างมีการสั่นกล้องหน้าด้วยนะแบตเตอรี่ก็ถือว่าไม่ได้อึดมากนะครับแต่ก็ถือว่าอึดในระดับที่พอรับได้สามารถใช้งานได้ทั้งวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชาร์จเร็วเขาเร็วมากนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับส่วนราคามาอยู่ที่ 17,990 บาทนะครับในราคาความจุเริ่มต้นนะครับย้ำอีกทีว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับที่เราออกมารีวิวเนี่ยก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าจากการใช้งานจริงนะครับเจ้าตัว OnePlus Nord 2 5G ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกเราลงคลิปด้วยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าครับจะเป็นการรีวิว หรือว่าจะเป็นการ VS หรือว่าจะเป็นการทำอะไรเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับและคุณผู้ชมครับสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ของพวกเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันทุกคน See you again ละกัน